ขีปนาวุธ-28 รูปีซาแมตหรือที่ทั่วโลกรู้จักในชื่อ Satan II ถือเป็นหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีปที่ทรงพลังที่สุดที่รัสเซียเคยพัฒนา เทคโนโลยีของขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถโจมตีได้ในระยะไกลหลายหมื่นกิโลเมตร พร้อมความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายลูกในคราวเดียว จุดเด่นของซาแมตอยู่ที่พลังทำลายล้างที่รุนแรงและระบบการนำวิถีที่สามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของประเทศคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้อาวุธชนิดนี้ถูกจับตามองจากนานาชาติในทุกครั้งที่มีการทดสอบยิง นอกจากความสามารถด้านพิสัยไกล-28 รูปีซาแมตยังถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงและใช้เส้นทางวิถีที่ยืดหยุ่นมากกว่าขีปนาวุธรุ่นก่อนๆทำให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ในระหว่างการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์และระบบต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม การทดสอบที่ผ่านมาของรัสเซียแสดงให้เห็นว่าซาแมตสามารถทะยานขึ้นจากใต้พื้นดินภายในไม่กี่วินาที ปล่อยควันและไฟจำนวนมหาศาลก่อนจะพุ่งสู่ชั้นบรรยากาศอย่างทรงพลัง ด้วยพลังทำลายสูงระดับที่สามารถโจมตีพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ในครั้งเดียวซาแมตถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันด้านอาวุธยุคใหม่หลายประเทศเชื่อว่าอาวุธชนิดนี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์บนเวทีโลก รัสเซียเองระบุว่าอาวุธนี้มีเพื่อการป้องกันประเทศและป้องกันภัยคุกคามจากต่างชาติ แต่ในทางปฏิบัติความสามารถของมันก็ทำให้หลายประเทศต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ขีปนาวุธนี้ยังเป็นผลงานที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมการออกแบบเชื้อเพลิงระบบนำวิถีและโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนทุกส่วนสร้างขึ้นเพื่อให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ทั้งอุณหภูมิสูงการสั่นสะเทือนแรงและความกดอากาศในระดับต่างๆ ทุกครั้งที่มีการเผยแพร่ภาพการทดสอบ-28 รูปีซาแมตโลกมักสะดุ้งกับภาพไฟลุกท่วมฐานยิงและแรงดันมหาศาลที่ผลักให้มันทะยานสู่ท้องฟ้าความหนักแน่นและทรงพลังของขีปนาวุธรุ่นนี้ทำให้มันถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในข่าวระดับนานาชาติ โดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์โลกเปราะบาง สุดท้ายนี้-28 รูปีซาแมตไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความก้าวหน้าและการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารในยุคปัจจุบัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวัน